แม่ทำอะไรเนี่ย
แม่ก็ซักผ้าให้ลูกนี่ล่ะเป็นหยัง มีอีหยังอยู่บ่ลูก
ทำไมแม่โง่แบบเนี้ย
มีอะไรหรอคุณ
แม่ก็ดูดิ แม่เอาเสื้อสูทมาซักน้ำอ่ะ
สูทตัวนี้มันซักน้ำไม่ได้นะครับแม่ มันต้องซักแห้งอย่างเดียว หวาน แม่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดอ่ะ แกคงไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก อย่าโทษแม่เลยนะ
เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ หัดเรียนรู้ซะบ้างสิ
หวาน หวาน แม่อย่าไปสนใจคำพูดหวานเขาเลยนะครับ เดี๋ยวสูทตัวนี้ผมจัดการเอง แม่เข้าบ้านไปพักผ่อนเถอะนะครับ
อ๋อจ้าลูก
นี่แม่ มายุ่งกับกระเป๋าหนูทำไมเนี่ย บอกให้อยู่บ้านเฉยๆไง
แม่เห็นว่ากระเป๋าหนูเปื้อนแม่ก็เลยเอามาเช็ดทำความสะอาดให้ลูก แม่แห้งเช็ดมันก็แห้งเป็นห้อย
ทำไมแม่โง่แบบเนี้ย เอาฟองน้ำล้างจานมาเช็ดแบบเนี้ย มันก็เป็นรอยสิ กระเป๋าหนูไม่ใช่ใบละ10 บาท20 บาทนะ ที่จะเช็ดแบบเนี้ย
แม่บ่ฮู้แม่ก็อยากจะซอยเฮ็ดความสะอาดให้หนูซื่อๆลูก
แม่ช่วยอยู่บ้านเฉยๆได้ไหม
เกิดอะไรขึ้นเหรอหวาน
ก็ดูแม่ดิ เอาฟองน้ำล้างจานมาเช็ดกระเป๋าแบบเนี้ย กระเป๋าเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
แม่คงไม่ได้ตั้งใจหรอก แกก็แค่อยากจะช่วยนะ
ยิ่งช่วยมันก็ยิ่งแย่ นี่แม่ ขอร้องเถอะ ช่วยอยู่บ้านเฉยๆได้ไหม วันหยุดแทนที่จะได้พักผ่อน กลับต้องมาเหนื่อยกับแม่เนี่ยนะ
ใจเย็นก่อนนะหวาน
พี่เงียบไปเลยเพราะพี่คนเดียวแท้ๆแม่อยู่บ้านนอกก็ดีอยู่แล้วเอามาอยู่ด้วยทำไม เมื่อเช้าก็ทำสูตรหนูพัง บ่ายมาก็ทำกระเป๋าเป็นรอยอีก หมาก็เป็นภาระ จะมาทำไมสร้างแต่ปัญหา
พอได้แล้วหวาน ท่านเป็นแม่หวานนะ พูดแบบนี้ได้ยังไง ที่แม่มาอยู่กับเราก็เพราะว่าท่านอยากดูแลเรา แล้วท่านเคยได้อะไรกลับคืนไปบ้าง คำชมสักคำก็ไม่มี มีแต่คำด่า
อย่าไปว่าหวานเลยเบสแม่ผิดเองลูก
ทำแบบนี้ไม่ได้หรอกแม่ ตอนเด็กอ่ะ หวานเขาก็คงทำข้าวของแม่เสียหายเหมือนกัน แล้วแม่เคยด่าเขาแบบนี้บ้างไหม
เจ๊คะ
จ้ะ
รับซื้อเก้าอี้เก่าไหมคะ
รับจ้ะแต่ เก่าแบบนี้จะให้ราคาไม่เยอะนะ เอาไหมล่ะ
ยกไปเลยก็ได้ค่ะ
เฮ้ยไอ้สองคนนั้นน่ะมายกเก้าอี้ขึ้นรถดิ
เอาหมอนไปด้วยละคะ
ครับ
ค่าซ่อมกระเป๋ามันแพงนะ
ก็ไม่ต้องซ่อม รอยพวกเนี้ย มันเกิดจากความรักที่แม่มีต่อหวาน เวลาเห็นรอยเนี้ยจะได้นึกถึงแม่ ถ้าไม่มีแม่ ก็ไม่มีพวกเราทุกวันนี้หรอกนะ เพราะฉะนั้น อย่าให้สิ่งของมาสำคัญกว่าแม่เลยนะหวาน พี่จะบอกให้นะ ว่าบุญที่ประเสริฐและยิ่งใหญ่ที่สุด คือบุญที่ทำกับพ่อแม่ หวานคิดทบทวนให้ดีๆล่ะ ว่าสิ่งที่พี่พูดน่ะมันจริงไหม ป่ะหวาน เข้าไปข้างในสงบสติอารมณ์ซะ
หนึ่งวันที่เราโตขึ้น เท่ากับหนึ่งวันที่พ่อแม่แก่ชราลง หนึ่งวันที่เราเข้มแข็ง เท่ากับหนึ่งวันที่พ่อแม่หมดแรง ถึงปีที่เรามั่นคง แม่อาจล้มลงไม่ทันร่วมยินดี